คนตอนนี้ผักเราโตแล้ว เรากำลัง แม่กำลังเก็บผัก เอาไปให้ย่าขายที่ตลาด ตอนเย็น นี่เดี๋ยวก็จะต้องไปเก็บพวกนู้น พวกนี้ด้วย เนี่ย ไอ้ที่กำลังออกดอกนั่นก็ต้องเก็บเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเก็บแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู นี่เราจะ มัดเป็นอย่างนี้ กำละยี่สิบบาท นี่ครึ่งโล กำละยี่สิบบาท นี่ แม่เขาก็เก็บแค่อย่างนี้แหละ ผักอันนี้ของเรานี่ ไม่เคยฉีดยาเลยสักครั้งนะ ดู อันนี้ผักไม่เคยฉีดยาเลย มีแมงกินแต่มันก็กินไม่เยอะหรอก มันก็กินแค่นี้แหละ คนก็กินได้อยู่ดีกว่ากินยา อันนี้แม่เขาปลูกใน สวน อันนี้เป็นพริกใหญ่ ผักหมดแล้วก็ต่อไปก็เป็นคิวของพริกใหญ่
ก็ก็
ปึ๊บ ถ่ายไปด้วยไม่สะดวกเลย
อืม เปล่า
โอเค
แปลงฟักทองเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขนฟางมาอีก
ส่วนอันนี้แม่บอกว่าแม่แม่สั่ง เม็ดพันธุ์ออนไลน์มานะเนี่ย แม่บอกว่าเขาบอกว่าเป็นผักเขียวยักษ์ <coughs> ไม่รู้
ฟัน
มันยักษ์ยังไง
ฟันยา
ว่าไง
<coughs> มันก็ปกติ
คาปู
อันนี้ก็เด็ดไปขายเหมือนกัน
โดนเขาหลอก
<laughs> ก็ผักเขียวยักษ์ของเขาไง มันคืออย่างนี้ไงผักเขียวยักษ์เขา
ไม่สู้ผักเขียวของเรา
แค่นี้แหละ